ไอ้ยมาแล้ว อ่ะไอ้ต้น
เฮ้ยมา
อุ้ย yes ทำไมมันเป็นตัวแดงๆวะเมื่อกี้ทุก
ว่ะ
ไหนแอคกูยังวะเฟิร์ส
ยังมึงส่งไหนไหนอะ
ในดิสในดิส
ในดิสเหรอแป๊บนึงนะ เออกูกำลังโหลดอยู่
กลายเป็นหัวห้องได้ยังไงไม่เอาไม่เป็น
ไอ้เหี้ยเปิดมาทำไมมันมีเหี้ยเต็มหน้ากูเลยเนี่ยเนาะแป๊บนึงแป๊บนึงเหี้ย
กดเลยกดเลย
กดพร้อมไปก่อน
เนี่ยเราสามารถเตะได้ทุกคนเลยนะเนี่ย
สตาร์ทเลย กดสตาร์ทกดสตาร์ทกดสตาร์ท
ไม่รู้กดพร้อมกูกดพร้อม กดพร้อมละกดพร้อมละ
สตาร์ทสตาร์ทเตะ
เฮ้ย ready up ready up
อะไร select job ก่อนเหรอ
ไอ้เพื่อนไอ้เพื่อนยังไง
อะ
ไอ้เพื่อนว่าไง
ทำไมมันให้ อ๋อ select เลือกไอ้นี่ไปไหนดี
พวกโลเหรอ
area 51ว่ะ
เออเอาดีเอาดีเอาดี
ไป
ยังงงอ่ะ area 51
อ้าวมันต้อง
เรา
easy อ่ะกดกดกด
continue แล้วกันเอาไป
ไปเลยไปเลย
ไป
เอาไปเลย
แอเรียที่51
ทำไมกูไม่พร้อมเอ้า
อะไรอันนี้คือเข้าเกมแล้วโอ้โหโคตรค้างเลยอ่ะ
เนี่ย โหค้าง
กู
อุ้ยอุ้ยชิต
กูจอดำ
อ่ะ เฮ้ยไอ้เหี้ย
ไปมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อุ้ย
โคตร <laughs> ไอ้เหี้ยกระดาษ
อุ้ย
ไงน็อตน็อตมีกล่องวะกูมีกล่องวะ
หลังเลย <laughs>
มี
ไอ้น็อตกด control
กูมีกล่องวะ
อัน
ดิ
เหรอ
เบลเลอร์เลยเพื่อน
น้อยน้อยกด control ดิ
ฮะ
อ๋อนั่ง
เออเอ้ยกูถือการเขียนเอง อ้าวเติม299 Robux เพื่อถือกางเขนเหรอ
อันนี้เติม 499 Robux เพื่อใส่
เออกูเอาเทียนกูเอาเทียน
เฮ้ย
Equip Headcam ไอใส่กล้องที่หมูที่หัว
เอ้ยน็อตมันมาตัวจีเหมือนกันด้วยเหี้ย
เอ้าทำไมเราไม่มีของเลยเลยอ่ะ
ใช่เหรอ ไอ้เหี้ยใช่
เออ
อะไรอะ
<laughs>
ทำอะไรอะ
กดวางตัวทีเหมือนกันเลยเหี้ย
G
ตัวคิวคืออะไรวะ
อะ
ไม่รู้เหมือนกัน
G ทำอะไรอะ
อ๋อคิวคือสับของในมือ ถือของได้สามชิ้น
อ๋อ
มีนี่ปะวะปิดไฟฉายเอ้ยไอ้เหี้ยปิดไฟฉายตัวเดียวกันด้วย
เอ้ย ทีไง ตัวทีปะ
ตัวอะไรอะ
ตัวทีตัวที
มีไฟฉาย
เฮ้ยกู
ไฟฉายอะไร
แบบ
ปิดไฟฉายไม่ได้
แบบม่วงด้วยอะ
ปิดได้ปิดได้ถ้าเกิดว่าไม่ได้อยู่ในหน้าไฟฉายอ่ะ
อ๋อ
อืม
เออไอ้เหี้ยปิดไฟฉายอันเดียวกันไอ้สัตว์
กู
<laughs> เปิด
วาง
เออ
ตัวนะ
ของวางไงอะ วางของวางไง
กดจีกดจี
เดี๋ยวกูเปิด EMF ให้ เราอยู่มึงอยู่ไหนอะไม่อยู่แล้วทำไมหน้ามันเป็นอย่างนั้น
ไปเฟิร์สแสดงความเป็นรุ่นพี่
คือกูสงสัยคือตอนนี้กล่อง
เออก็หน้าเป็นหน้าจุดไง
อันนี้คืออะไรอ่ะ
อ้าว ไฟฉายไปไหนหมดแล้ว
ทำไม
ข้างบนคืออะไรวะ
เอ้ยมึงว่ากด B มันจะพูดปะ
ข้างล่างข้างล่างน้อง ข้างล่าง
ฮัลโหลฮัลโหล
อันนี้คืออะไรวะ
กล้องถ่ายผีมั้ง
กิฟอัตไซ
ไอ้เหี้ยกูถามจริง
อ้าวกูถ่ายได้ไปแล้วทีนึง
ใส่
ไอ้เหี้ยวิดีโอไอ้เหี้ยไอ้เฟิร์สวิทยุก็ปุ่มเดียวกันไอ้เฟิร์ส ไอ้เหี้ยโคตรกระจอกเลย
กูมาแล้ว
ไปไปเราเข้า
เออ
ฮัลโหลฮัลโหล
เนี่ย
แล้วกู
ถ่ายรูปมากูถ่ายเลย
คือกูมีกล่องใช่ไหมกูสงสัยอ่ะคือตอนนี้กูไม่เห็นกล่องตัวเอง
ใช่มึงมีกล่องมึงมีกล่อง
ใหญ่ปะใหญ่ปะ
กล่องมึงโคตรบังเลย
ใหญ่โคตรใหญ่
<laughs>
เฟิร์สเรากด B วิทยุอะ
กิฟอัตไซ
เฮ้ยเหี้ยกด B แล้ว B มัน
เฮ้ยน็อตเชิงเทียนเชิงเทียน
ไหน
จุด จุดจุด
อ๋อเทียนของมึงไง
จุดจุด
จุดได้ไหม
จุดจุดจุดยังไง
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวกล่องก็ไหม้หรอกไอ้สัส
มาถึงกล่องอันนี้เหรอ
ไม่ได้อ่ะทำไมกูจุดไม่ได้
เดินผ่าน
ไม่รู้อะ
อ๋อต้องใกล้ๆเอานี่ไงได้ละ
ไอ้กูสับไฟขึ้นแล้วสับไฟให้แล้ว
จุดเทียนทำไมวะ
ไม่รู้เหมือนกัน
อ่าอีวีเดนไงอีวีเดนไง
ถ้าปกติมันจะมี เหมือนเวลาจุดเทียนอะเวลาเนี่ยผีมันจะมาเป่ามั้ง
ไอ้ยกูตั้งกล้องมีกล้องเหรอ
มีใครมี
นะ
EMF ปะ
มี
เราต้องทำอะไรนะ
โอเคโอเค
กูลืมเราต้องหาอุณหภูมิดิไอ้เหี้ย
อ๋อใช่ใช่อย่างแรก
เดี๋ยว
อุณหภูมิ
เราต้องหาทีมเออต้องหาอุณหภูมิเสร็จปุ๊บเราก็ต้องดู
ไหนที่วัดอุณหภูมิอยู่ไหน
ใครถือใครถือ
EMS ด้วย
temp อ่ะใครถือ temp อ่ะ
ไม่มีอ่ะ
กูสื่อ EMS อะ
กูถือกล้อง
<laughs> ไปกลับรถ
อันนี้เหรออุณหภูมิ
รถโคตรไว
ก็ไฟ
เออเอาเทม
เออ
มัน
มาเอาเทมมาเดี๋ยวดูให้
ใช่ใช่
กระพริบเมื่อกี้
ใช่เหรอ
เออไฟข้างนอกอะเฮ้ยเราไม่ได้เอานี่ไปน็อตมึงเอานี่ไปยัง
เฮ้ย
เนี่ย
เอาเลย
ดู fingerprint อะ
อ๋อปิงอ๋อเนี่ยกูถืออยู่ในมือกูละ
เออเฮ้ยทำไมสติกูมัน
แล้วคนเอาเทมไปยังอ่ะ
กู
น้อยไป
งั้นมึงดูเด้อ
เฮ้ย
มันมีอะไรบ้างวะ
เธอกับเฟิร์นเริ่มเริ่มเอ๋อแล้วนะนิดนึง
ไอ้เหี้ย
นิดเดียวนิดเดียวอันนี้ไม่เป็นผลไม่เป็นผล
ไอ้เหี้ย 700 บาทเพิ่มอีกมิทรีเพิ่มอีกหนึ่งวันแล้ว
ฮะ
<laughs>
เพิ่มอะไรนะ
เพิ่มหนึ่งนะ
เออ เฮ้ย250เพิ่ม night vision ว่ะอ๋อนี่ไงอ่ะอุ้ยน็อตมันจับเวลาเหมือนกันเป๊ะเลยเหมือนกันทุกอย่างเลยสัส
เออดิ เออเออเอ้ยเออเราต้องดูชื่อไงเฟิร์สเราลืมป่ะเราต้องดูชื่อแม่งด้วยนะ
กูมองไม่เห็นที่อะไรเลยกูอยู่ในกล่องเนี่ย
ชื่อมันด้วยโอ้
<laughs>
เฮ้ยเดี๋ยวตาหน้าเดี๋ยวกูเอาออกให้กูว่าน่าจะ
<laughs> ไอ้ใส่ไปเลย
น่าลองมา
แพท
ไม่เป็นไรหา
ทำไมอ่ะมันมองไม่เห็น
พาทีเซีย
ทิเซีย แพทริเซียคริสเตียน
คิตตินตินเทียแหละ
มันมี quest ปะ มันมี quest ไหมอ่ะ
เควสใช่ไหม
พาทีเซียคริสติน
โอ้น็อตมึงดูไอ้เหี้ยนั่นดิเหมือนกันเป๊ะเลยสัส
ค่ะ เหมือนกันเป๊ะดิเออไอ้เหี้ย
ขี่ชอ ไหนดูดิ
โรบักเออ
A team before you conducted
ถ่ายรูปผี แต่ว่าไอ้กล้องเหี้ยมันกล้องวิดีโอไม่ใช่กล้องถ่ายรูป
an investigation
มันคือกล้องถ่ายรูปไหม
conduct
ไม่มันกล้องวิดีโอไอ้เหี้ยเนี่ย
กูถ่ายไปแล้วทีหนึ่งอ่ะ
มึงถ่ายได้ยังไงมึงเอาไอ้เหี้ยที่อยู่ในมือกูอ่ะมันไม่ใช่
กูกด อ้าวที่อยู่ในมือกูมันใช่
เออ
มึงไปไหนนะเนี่ย
แต่ Talk to me
กูอยู่ข้างนอกอัดเทปกันอยู่
น็อตนี่ไงเราต้องจำชื่อผี พาติเชีย ปาติเชียคริสเตียนชื่อโคตรยาก
แพทริเซีย คริสเตียน
ดีเจคริสเตียน
เลยสัส
Talk to me
ไปไปไป
ปาติเชียคริสเตียน
เฮ้ยอะไรวะ
You should
เรดิโอ
ไอ้ต้นมึงได้ยินเหมือนกูปะ
ever to use name Angel นี่ไงไอ้เหี้ยเหมือนกันเลยใช้ชื่อ
มันคือเสียง
ไม่ได้ยินอ่ะ
เพื่อนนี่
อ่ะ
เฮ้ยมีคนเดทกันในห้องส้วม
เออเอาเอ้ย
ทำความสะอาดห้องผี อ๋อด้วยไอ้เหี้ย incense burner คืออะไรอ่ะ
เฟิร์สเอานี่มาจุดตรงนี้ที
ไอ เทียนนะ
เอานี่มาจุด
ได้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 
เทียน
ไม่รู้
ได้กำลังไป
ตรงนี้
เออ
แล้วนะขออ่านก่อน
น่าจุดเทียน
หาหลักฐาน paranormal ด้วย EMF แล้วก็ถ่ายรูปเรามีกล้องไหม
มี
เฟิร์สทำไมมึงจริงจังวะไอ้เหี้ย
เอ้ย <laughs> เราต้องจริงจังเดี๋ยวอะนอน
มึงเล่นเหมือน
ไอ้เฟิร์สอยู่ไหนอะ
เออ
เกมมันเป็นเกมจริงเลยเฟิร์ส
ก็มึงอยู่ไหนอะ
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเนาะเราต้องจริงจังเดี๋ยววะเพื่อน
อยู่ข้างในแล้วอยู่ข้างในแล้ว
กูก็อยู่ข้างในเนี่ย
เปิดประตูปิดเปิดประตูปิด
อ๋ออยู่ตรงนี้ นี่เฟิร์สมานี่เฟิร์สมานี่
เราจะปิดที่อะไรนอนมานี่เข้าม
จะ
<laughs>
า
ไม่เชื่อกูไอ้เหี้ยประตูปิด
ปาทริเซีย
กูไม่เชื่อกูมีถือ EMF อยู่ไง
ท็อกมี่
เฟิร์สมานี่เฟิร์สมานี่
อันไหนอันไหน
หลัง
ข้างหลัง
ได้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 
หลังนู่น เนี่ยเธอน่าจะชอบนะ มันมีคนจัดอะไรวะเดทกันในห้องส้วมด้วยอะ
ไหน ถามจริงอะไรวะเนี่ย
นี่
ที่แบบมันน่ากลัวแล้ว
เรา จุดเทียนให้มันหน่อย
อะไรจะตอบ
อุ้ย ไอ้เหี้ย
ฮะ
ได้เลย
อุ้ย อะไรอ่ะ
มันเดทกันในห้องส้วมมาดูดิ
เอ้ยเราจะโยน
เชี่ย
EMF ก่อนไหมโยน EMF ป่ะดูว่ามันในนี่ไหม
ถืออะไรปะ
ไอ้ควายห้องน้ำกากไอ้สัตว์ที่ฉีดตูดก็ไม่มีทิชชู่ก็ไม่ให้ กลัวอะไรเช็ดตูดอ่ะ
นอนนี่ไง
เฮ้ยเฮ้ย
คือเวลา
อุณหภูมิสาม
อุ้ย
มันต้องติดลบอ่ะไอ้ต้น
มันสามแป๊บนึงอ่ะมันสามตรง
ติดลบปะ
พี่เจีย
ไหนวะ
ว้าย
อุ้ย
กล่องเฟิร์สน่ากลัวเหมือนกันเนี่ยตัวข้างในแบบ โซโล่อะ
เอ๊ะ นี่ไงเราต้องปิดไฟปิดไฟปิดไฟให้เขาสวีทกันเราไปกัน
สวีทเลย
เออ
กูเห็นบันไดแล้วกูไม่กล้าขึ้นอะกูกลัว
กู
ไปลองขึ้น
มองไม่เห็น
ตั้งกล้องไว้ตรงนี้กันไอ้เหี้ยกด
เนี่ยตรงเนี้ยสาม
F วางกล้องเหมือนกันไอ้เหี้ยกด
ตรงนี้สาม
F วางกล้องเหมือนกัน
ตรงไหนวะ
พาติเซีย
ใช่เหรอ
ต้องขึ้นบันไดเหรอ
ทอล์กทูมี
ไอ้เหี้ยประตูห้องน้ำก็ไม่มีประตูอะไร
จะใช่
อ้าว
อ่ะไอ้เหี้ย
บันไดอยู่ตรงไหนวะเอาอยู่นี่
นั่น
บันไดอยู่
ตรงนี้ไงข้างหน้า
ไงเออ
นี่
กูพาหลงแทน
อยากเห็นผีว่ะ
จูมี่ จูมี่
กด V ด้วยกด V ด้วย
ทีมู่อะไร
แต่ไอ้เหี้ยวิทยุมันกากอะไม่ทำระบบวิทยุดีๆอะ
สามอุณหภูมิสาม
เออ
เนี่ยกูเปิดวิทยุรัวๆเลยเนี่ย
มันสามแป๊บนึงอ่ะ
เฮ้ย ไอ้เหี้ยเฟิร์สเสียงนาฬิกาเหมือนกันเลยไอ้เหี้ยมึงฟังดิ
กูไม่ได้เปิดเสียงอ่ะกูใช้คนละดิสอ่ะก็เลยเปิดเสียงยากอยู่
อ๋อ
ถ้ากูเปิดเสียงกูกลัวว่าเสียงมันจะระเบิดกูไม่ชอบเวลา
ไอ้เหี้ยมืดมืดตื้อเลย
มันเสียงดังกูกลัว
มึงว่ามันจะเปิดวิทยุได้เหมือนกันปะ
เฮ้ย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 
เฮ้ยอะไรอะไรอะไร
เฮ้ยเฮ้ยเลย อะไร
เอาเปล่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 าเมื่อกี้ไฟมันแหลกกูเห็นไฟมัน
อ่
โวย
กระพริบกูคิดว่าผีมันหัน
า แม่มึงแหลกกัน Roblox เหรอเฟิร์ส
เฮ้ยนอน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 เดี๋ยวนี้นอนนอนนอน
เออ
อะไร
นอนนอนนอน แห่
ทำไมไฟมันดับวะมืดจังวะ
ไอ้เหี้ย
กลัวจังเลยอ่ะ
เฮ้ยหลักฐานสำคัญเลย หลักฐานสำคัญเลยอันเนี้ย
เฮ้ย นี่มันกว้างจังวะ
ไอ้น็อตทำไมมืดจังวะ
มืดมาก
มึงว่าผีมันจะน่ากลัวไปไอ้เหี้ย
เราขึ้นไปข้างบนมากูไม่กล้าลงแล้วแม่งดูน่ากลัวมากเลย
อ่ะไปไปไปกูไปเอาหมดไปไปไป
ยังไม่เจอที่เย็นอีกอ่ะ
นอนนอนไปคนเดียวนอน
อย่าง
เออกูโซโล่เอง
ไม่กลัววะนอน
เออ
ถ้า
ผี
มันน่า
เจอที่
เหลี่ยมเฟิร์
กลัวนะ
เย็นจะโอ้
สผีเหลี่ยม
ส่งกูเป็นให้เอาต้นเหลือเราสองคนแล้ววะที่เหลือไปไหนกัน
กำลังไปกำลังไป
เฮ้ย กูเจอที่บูชายัญ
เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น
เฮ้ยใช่เหรอจุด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 
เฮ้ยจุดเป้าจุดเป้า กูพร้อมกูพร้อมกูพร้อม
ไอ้เหี้ยเฟิร์สไอ้เฟิร์สแม่งสนุกเลยไอ้เหี้ย
ไอเฮียมาจุดแล้วกูรอ
น้องเกาะ
เหลือไว้หนึ่งเหลือไว้หนึ่งเหลือไว้หนึ่งเหลือ
ออกแล้วเนี่ย
ฮะ
ไว้หนึ่งรอรอยน็อตรอยน็อตก่อน
กูรอปิดประตูขัง
ว่าไอ้เหี้ยต้นไอ้ต้น
เอาทำอะไรกันอ่ะ
อย่าเพิ่งปิดนะอย่าเพิ่งปิดนะน็อตน็อตน็อตว่ายังน็อตว่ายัง
กูเอาไปมึงอยู่ตรงไหนกันนะมึงคือตรงไหนอ่ะกูหลงทาง
เดี๋ยวไปรับเดี๋ยวไปรับน็อตลงลงลงมาลงมาลงมา
ลงบันไดมา
นี่ละ
นี่นี่นี่
ไอ้เหี้ยไฟฉายโคตรกาก
ไม่น็อตอยู่แถวนี้
อยากได้ strong flashlight ว่ะ
จ่ายดีครับ
ไปเถอะ
น็อตอยู่ไหนอ่ะ
50 Robux
น็อตจากทางนี้ปะ
เมื่อกี้เห็นชื่อแวบๆอยู่แถวเนี้ยไปไหนแล้วอ่ะ
กูเห็นน็อต
เสียงอะไร
โอ้ยเฮ้ย
เสียงอะไร
เสียงเดินเดี๋ยวเสียงมา เสียงเปิดมันจุดไฟ ไหนไปไปไปจุดผีป่ะไหนอยู่ไหน
อยู่ในห้อง
อยู่ในห้องเนี้ย ที่ประตูเปิดอยู่อะ
สามอุณหภูมิสาม
รูปยังอ่ะ
อุณหภูมิสาม
น็อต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 
ไอ้เฟิร์ส
หืม
กูให้มึงกูให้เกียรติกูให้เกียรติ
มากูเองไหนกดอะไรจุดกดอะไรจุด
เนี่ยข้างในข้างใน
กด E เดินเข้าไปใกล้ๆแล้ว E
กด E ฮะ
แล้วพูดชื่อแพทริเซียสามครั้งนะครับ
ฮะ จุดได้เหรอ
จุดได้ครับ
ได้ใกล้ๆเลย
ได้
น้อง
ไออัน
กด
แล้วพู
เล็กอันเล็กมันยังไม่โดนจุดเลย
คลิกซ้ายก่อน
เออ
ดชื่อแพทริเซียสามครั้งนะครับ
อ๋อ
กูเชี่ยเปิดตะเพี้ยเลย
ถึงจะออกมาได้
อ๋อ
ขอดูขอดูหน่อย
เอาพร้อมนะไอ้ควยปิดประตูทำเหี้ย แล้วจุดแล้วเฮ้ยเปิด ไอ้เหี้ย ไปไปไป
ไหนครับพูดชื่อแพทริเซียน้องทำภารกิจไม่เสร็จนะ
ไอ้เหี้ยกูวิ่งมาทางไหนเนี่ยกูหลงทุกคน
ไอ้เปิดวิ่งเข้าไปข้างในเฮ้ยมันมาแล้วอะไรมันมา
เออ
ผีมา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 
พี่วิ่งพี่วิ่ง
เฮ้ยมันไล่มันไล่มันไล่
กูถ่ายรูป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 
ไอ้ต้นไทย สวยต้นเฮ้ยมันบอกว่า quest เสร็จด้วย เฮ้ย
กูหลงทุกคนกูหลง
ไอ้เฟิร์สผีเหมือนในเกมจริงเลยเฟิร์สผีเหมือนในเกมจริงเลย
ไอ้ไอ้เปิดวิ่งเข้าไปข้างในแล้วมันรอดวะ
ไอ้เหี้ยกูอยู่ไหนอะเนาะ
เอ้ารอดเอา achievement ขึ้นด้วยไอ้เหี้ยว่ารอด
เอาน็อตเออกูกลับมาแล้วเพื่อน
ทำไมของกูไม่ขึ้นนะ
ไอ้เฟิร์สกูเห็นว่าเอฟลินเดบเลีย
กูเห็นแล้วกูเห็นแล้วกูเห็นแล้ว
ไอ้เหี้ยผีมันเดินกระเพกเหมือนในเกมจริงเลยไม่เฟิร์สไอ้เหี้ย
ไอ้เปิดรอดได้ไงวะ
น่าเกลียดมากๆไอ้เหี้ย
กูไม่รู้กูไม่รู้ มีคนตายไหม
ไอ้เปิดวิ่งเข้าไป
ไปไหนแล้ว
ทุกคน
ข้างในรอดเฉย
สองคนนะ
น้าอยู่ไหน
มีใครตายไหม
ไอ้เหี้ย
ไอ้สัตว์ใครเปิดประตู
ไอ้เหี้ยเสียงหัวใจอย่างดังเลยเหี้ยเมื่อกี้
เออ แล้วเราไปไหนกันดี
เราเดินลุยเลยเดินลุยเลย
นี่ไงผีจุดขึ้นจุดสูงสุดแล้วก็ไป
เชี่ยมึง
ต้นกับ
นั่นแหละ
โคตรมืดเลยอะ
เฟิร์ส เออเรียบร้อยแล้วเพื่อน
อ๋ออยู่ตรงนั้นเหรอ
ต้นกับเฟิร์สเออแล้วเพื่อนสติ
ไฟฉายอย่างกากไอ้เหี้ย
เออ
เสียสติเสียสติ
สูงอะ เสียสติแล้ว
กูเสียสติในชีวิตจริงเนี่ยมีแต่เหี้ยอะไร
เซอร์สูงสุดเลย 45
เหี้ยนอนไอ้สัตว์
ก็
เงี้ย แล้วยังจะเสือกรู้อีก
กูวิ่ง
เฮ้ยอย่างไร
ว่ากู
อย่างไรพวกเรารอดนะเราถ่ายรูปผีเราทำ quest หมดแล้วใช่ไหมเราหนีกัน
เออเราถ่ายรูปกันเองไหม
ใช่เหรอ
เออเฮ้ยเราเปิด
นี่ไงเหลืออะไรอ่ะ
โอ้ย
กิน ทำความสะอาดเหรอหรืออะไรอะ
เอาว่ะกูแบบสติครบถ้วน
ไม่ก็ไม่ต่างกัน
โอ้ยอันนี้คืออ๋อนี่คือ เกลือเหรอ
มึงจ่าย Robux เหรอต้น
เฮียน็อต
มือถืออะ
กดเจเหมือนกันด้วยไอ้สัตว์
<laughs> ไอ้เหี้ย เหมือนกัน
ไม่ฟีดนะเมื่อกี้ไม่ฟีดนะ
ข้อบนมาให้ทำอะไรอ่ะ
ทำไม
ไม่ใช่ Revenant
ทำไมภาพผีมัน
ใช่เหรอ
มันโง่จังวะ
เออ
ไอ้เหี้ยกูจะบอกว่าผีอะมันเดินเหมือนกันเลย
กูเครียดอ่ะกูเห็นภาพผีที่ต้นถ่ายวะ ไม่ ไม่เหรอ
<laughs> อ่าเราเดาใครไม่ใช่ Revenant แน่นอนฟันธงกดเจกดเจ
ไหนดูรูปตรงไหนวะ กดเจดูรูปเหรอ
ไม่ใช่ Revenant แน่นอน
เชื่อกูเชื่อ กูเชื่อว่าเป็น
เจเหรอ
ตรงไหนวะ
เจเจ
เวทเว้ยกูเชื่อว่าเป็นเวทเพราะกูไม่รู้ทำไมต้องเชื่อแต่กูก็เชื่อมันมี
มี มีอะไรบ้างอะ spirit box มีปะมีอะไรบ้างไม่มีอะไรเลย
เราไม่ได้ดูอะไรเลยเว้ยเรายังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าห้องผีอยู่ไหนอะ
เออไม่ดูหลักฐานอะไรเลย เราลองจากบ้านเล็กๆไหมที่นี่มันดูใหญ่ไปอะ
เออ
ก็จริงก็จริง
area 51 ไง
มันจะเหมือน น็อตมึงจำ map โรงเรียนหรือ map อะไรได้บ้างที่เราเคยไปเล่นอะ
เออใช่ใช่
ไอ Asylum อะไรเงี้ยไอเหี้ยไปอะแม่งไม่ได้ที่อะไรเลยเว้ยแม่
เออ ไอ้เหี้ยผีล่าสามรอบหาผีไม่เจออ้าว
งหาผีอะ เออ
กูกดกลับบ้านแล้ว
ยังมันจะไม่กลับมึงแค่กดปิดประตูรถ
ยังไม่ได้ติ๊กเลย
เอ้า
อ้าว
เอ้าไอ้เหี้ยโหสปิริตเหรอ
เฮ้ยสปิริตน็อตมันคือสปิริตกูตอบเวทไม่ใช่
อ่ะไอ้เหี้ยหน้าสรุปผลเหมือนกันเป๊ะไอ้เหี้ย
กูไม่กดอะไรกูยังได้ตังค์เลย อ๋อได้จากไฮโด
Traveling to base
แสดงว่ามันมีพวกไพ่เนี่ยเลยเนาะ กูว่า
ใช่ใช่